แม่ก็ตีนะเดี๋ยวเหอะ เออ กินนมอย่าเทนมลูกเออ แล้วมันจะได้ไหมนอนอย่างนั้นมันจะได้ไหมเออ นอนราบสินอนราบกับพื้น ไม่ต้องยุ่งเลย เอาไปไหน อืม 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 ไปนอนกับแม่บนเตียงมามาเร็วๆอืมอืม ทำหน้า <laughs> เอาเอาไง เอาไง <laughs> ทำหน้าเด็ก กินอะไรคะเฮ้ จะอึก <laughs> อากินอะไรคะ จะอึกอ่ะ <laughs> ไอ้ตาหยี เอ้ยใครตาหยีเอ้ยไม่ใช่ตาหยี <laughs> จริงจริงจริงเอามามาไหม <laughs> อยู่ใกล้ไฟลูก จริง นอนนอน แม่ต้องกินตับลูกได้เปล่าเนาะ กินตับดีกว่ากินได้ไหมกินได้ไหมต้มยำต้มยำตับกินตับ กินท้องดีกว่า นี่ท้องตุงดุย ไม่กินได้ปะ ไม่กินท้องตุงดุยได้ปะ กิน กินท้องกินท้องบอกไหมคะ กินท้อง <laughs> อืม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  อืมเจอไม่ได้ลูก พัง อืมเจ๊เอออืมอืม แล้วจะดึงไปทำไมเนี่ย ตังจะดึงไว้ทำไม มันไม่ใช่รถเข็นนะ ต้องดึง อืม อืม <laughs> ทำอะไรลูก ถือไปไหน เอาเก็บเข้า เออ เก็บเข้า มันหนัก เอาเก็บเข้ากล่อง เออ เลื่อนเข้าไป เลื่อนเข้าไปดีๆ เลื่อนเข้าไปดีๆ ไม่ดึงของเข้ามาออกมาอย่างนี้อีกแล้วตัง หนึ่ง เอาออกเดี๋ยวนี้ เอาออก ไม่ให้กิน ไม่ เดี๋ยวเหอะ ไม่ให้กินนะ ถ้ากินแม่ตีเลยนะ ไม่ให้กินกินเอากินแม่ตีเอาดิเอา เอาดิแม่ตีเอา เอาดิเอากินกิน กินเอาดิเอาดิ เอาเอาดิเอาดิเอาดิเอา เอาออกมายังอีกอันเล็กไม่ได้แม่งกินอันใหญ่ ห้ามกินนะกินแม่ตีนะ ตัง หืม ฮัลโหล มันเล็กไปไหมลูก ไม่เอาเข้าปากนะเข้าปากแม่ อยากโดนแม่ตีใช่ไหม เอาออกมาจากปากเดี๋ยวนี้ค่ะ ตัง พูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง ตีนะแม่ตีนะ ตี เอามาอยู่ไหน ไปปิดพัดลมให้แม่ ก็ตามปิดพัดลมเร็วๆ เออหนาวจะตายเปิดทำไม ตั้งสองตัวสามตัวมานี่มา อืม ห้ามใส่ปากนะเล่นได้ห้ามใส่ปากใส่ปากแม่ตีนะ เอาไปใส่ปากแม่ตีเลยนะเอาไปกินแม่ตีนะไปเปิดอีกแล้วไม่เปิดพัดลมแล้วนะ อย่างเชื่อเลย กระตังจะเปิดจะปิดทำไมเนี่ย ยังอีก ไปอยู่ไหนละ ไปอยู่ไหนละ อยู่ไหน หาเจอไหม หาเจอไหม อยู่ไหนคะ อืม ตรงไหน ตรงนั้นลื่นเหรอ ลื่นเหรอตัง ไปนอนไป
เจ็บนะเจ็บนะ
เจ็บ
เนี่ยโพงเนี่ยเฉือนมันออกอะไร
ให้หวานเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักหัวเสียดาย
เอาผ่านเด็ก
เดี๋ยวคุยกับ
ยังเอาหมา
มึงยืนตั้งยืนยืนตรงนี้อะไร
ขอพี่ก้างขอพี่ก้างขอพี่ก้าง
ตูนกับกระดูกเล่น
บีนบี
เล่นอะไรเล่นกินคู่
ว่ามีไพ่คู่ไว้เดียว
เล่นไม่เป็น
ผ่านแล้ว อ้าวเจอคู่จริงก็ให้
โอ้ยมีนะมีเต็มเลย
<laughs> โยกเสา
ไม่โผล่กันแดด
เอาไปเก็บ
เข็นไปไหนลูก
เบอร์ เบอร์
ไม่ทำก็ไม่มีกินเลย
เดี๋ยวพี่เกตไปรุ่นละ
ไม่ทำก็ไม่กิน
<laughs>
ปูอ่ะ
ไม่เอาทิมตาพี่ ตังไม่ทำพี่
ผมมา
<laughs>
แม่ร้านเลยแห่ก็ขายของไม่ได้ตั้งมาให้เดี๋ยวต้มโลร้อยแล้วร้าน
ร้อยมา
ไปเด็ก
เออ นี่รวยแล้ว
ฮะ
บ้านก่อนที่ออกขายที่แล้ว รวมรวยก็รวย
ไปไหนอะไปไหนมาพี่มาถามมีอะไรกินเยอะแยะบอก
เราเรา
ไม่หรอกอย่างพวกเนี้ย
ขึ้นได้เหรอลูก
เหล้าอย่างนะ ได้เหรอ กินอ่าต้องเหลือสิ เรากินแล้วต้องมีเจ็บมากแล้วเราเจ็บ
มีอะไรบ้าง เยอะแยะบอกบอกไปเยอะแยะมีอะไรบ้างถามใครต้องมาตัวเองบอก เอาข้าวใส่หม้อแล้วคนที่ลูก
ราคาเขาเก็บเวลาเราเก็บแล้วเขาไม่ให้เรา
ผี มันมืด
ตุ๊กแกมานะ
มาแล้วกระตังลงมาแล้ว
ตุ๊กแกมานะ
อ๋อมีตุ๊กแกด้วยอ่ะ
ได้อะไรกินหมดแล้วก็ไหวแล้ว เก็บคอ แล้วเราเก็บคอมาใคร
หวานไม่ได้ชื่อไก่
หวานเล็กอาก่อนอา หวาน หวาน หวานเอาหวานก่อน
ก็หวานที่หวาน
เราไว้ว่าเรากินเราก็กินไป
หวาน หวาน ตู้เย็นเปิดแล้ว
นึกว่าสตรอเบอรี่
<laughs>
เฮ้ย ชิมดิ เออ
ลาย
ลงกลางมันก็เสียตังค์
ตาม ที่เมียตาย
อร่อยนะ
เออเอาออกมากิน
ไปยืนตรงนั้นเรา
ลุงนี่ไงลุง
ลืมไปเลย ร้อยห้าสิบ
อร่อยไหม
ที่เมียก็ตามที่เมียเขาทำเล็กนะ เมียเขาตายแล้วนะ เป็นโรคหัวใจ
กินเป็นไหมน่ะ
จะชื่ออะไรเจอ
ไม่ใช่
เอาออกเลยเอาออกเลย
ชิ้นเล็กๆพูดให้ลูก
เอาไม่ได้อะ
แข็ง
ติดคอแน่
มานี่มาเดี๋ยวแม่บีให้มา
กินได้เหรอ มันแข็งนะ
แม่ปวดหัวเลย เอามาแล้วมึง
ดีนะมันตอนไหน
ตีนะตี
อย่า
กระตังกระตังเดี๋ยวเหอะ
มานี่ เล่นได้ไหมฮะ
หัวพี่เขาเลย
กินดิกินอันนี้
ไปตีไปตี
ไปเลย
ไปตี
โอ้ยมันน่าดูด้วย
ใคร
ไป
มันคุยเองไงไม่ใช่
กูเอง
แต่ตอนนั้นมันเข้าได้มันมีจุดแดงๆไม่ใช่ตัวเล็กอ่ะ
คอยให้มันแปลงเดี๋ยวฟังเสียง
เดี๋ยวขึ้นยืน
ไอ้เปรี้ยวอ่ะเป็นอยู่ซี่หนึ่งดำปีเลยยังบอก ไม่จะพูด
ตามันลองรู้ข่าวแต่ตอนแล้วเอาไป
โห
ด้วยหัว
ไม่แดกข้าวไหม เร็วดิเฮียเขามาครบ
หนูก็ทำอย่างนี้ดินี่หนูไว้ตรงนี้เออไม่จับ ร้อนตรงไหนวะ
มั่ว
นี่เป็นปลาอะไรมันก็แดง
เออขึ้นไป สอนให้มันขึ้นไปบ้านแม่กูจะหล่นตายห่า
ไม่ตาย ไม่ตาย
แล้วเอาเข่ารับไปขาว
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊
เอ๊ะ
เก๊กเก๊กเก๊ก
ปากยังขี้มันขี้โกงอ่ะแต่
นี่การโถเลย
ปากไม่ได้บอล
เช็ดปากเช็ดปาก
เช็ดปากก่อนกระตังเช็ดปากดูนะ
เออแล้วหนาเปรี้ยว
บ้านนี้ญี่ปุ่น
คนคน